เขาเป็นบัณฑิตเขาก็ไปเป็นบัณฑิตที่ทำงานได้จริง มีทัศนคติที่จริงต่อการทำงาน ไม่ใช่สมัครงานบริษัทแล้วก็ทุกอย่างฝากความหวังไว้กับบริษัทขึ้นเงินเดือนไต่เต้าขึ้นไปแล้วชาวบ้านเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้ และสุดท้ายบริษัทของเราก็ไปโค่นป่าที่ภาคเหนือ แล้วเราก็ภาคภูมิใจว่าเราขายข้าวโพดได้ราคาดีแล้วก็ได้โบนัส อาจารย์อยากสร้างบัณฑิตของเราเป็นแบบนั้นหรือ ผมเชื่อว่าไม่ ไม่เป็นไรครับอาจารย์ไม่สายเกินไปเราเริ่มต้นตรงนี้ และเอาการแก้ไขปัญหาจริงของประชาชนที่เกิดขึ้นเป็นตัวพิสูจน์ความสำเร็จของเรา ถ้าเป็นอย่างนี้จากห้องเรียนของเราสู่พื้นที่จริง จากพื้นที่จริงสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนมันก็จะเกิดขึ้นจริงๆ ขออนุญาตพูดเกษตรกำแพงแสนอีกรอบหนึ่งนะครับ เพราะว่าผมสนิทกับอาจารย์สุจินต์ อาจารย์ไพฑูรย์ อาจารย์อารัน ซึ่งอันนี้เป็นปรมาจารย์ใหญ่ของเกษตร สมัยผมที่อยู่ผมอยู่สกอเมื่อ สามสิบ กว่าปีที่แล้ว ผมเป็นรองปลัด แล้วก็ทำงานกับเกษตร ความตั้งใจของอาจารย์อารันโดยเฉพาะที่ตั้งเกษตรกำแพงแสนเนี่ย อาจารย์ตั้งใจให้มหาแคมปัสนี้เป็นแคมปัสที่เอาความรู้ไปแก้ปัญหาจริงของเกษตรกร นี่คือความตั้งใจของอาจารย์ ซึ่งเกษตรกำแพงแสนก็ยังคงทำได้ดีพอสมควร แต่ก็เริ่มติดเชื้อจากบางเขนมาเยอะมาก เพราะที่เกษตรบางเขนผมไม่ได้มีอะไรต่อต้านเกษตรบางเขนเลยนะครับ เพราะเขาก็มีปัญหาของเขาเยอะมากพอสมควรแล้ว เรื่องอธิการก็มีปัญหาตอนนี้เรื่องนายกสภามีปัญหาอีกนะครับ คือวันนี้เกษตรบางเขนได้แปรสภาพเป็นมหาลัยทั่วไป ไม่ใช่เกษตรอีกแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นผมไม่ได้ไปยุให้แตกแยกนะครับ ผมว่าเกษตรกำแพงแสนแยกเป็นเกษตร เป็นมหาลัยที่เป็นอิสระดีกว่านะครับ แล้วก็จะเป็นประโยชน์กับพื้นที่ตรงนี้มากกว่านะครับ อันนี้ฝากกระทรวงศึกษาไปคิดด้วยนะครับ ถ้าจะใช้ม สี่สิบสี่ ก็ใช้ให้มันเป็นเรื่องที่เป็นประโยชน์นะครับ ไม่ใช่ไปบอกว่าห้ามอาชีวะตีกัน แล้วมันก็เลยตีกันให้ดูนะครับ อาจารย์ครับ ถ้าเราทำอย่างนี้การเรียนรู้ของนักศึกษาของเราก็จะนำไปสู่การปฏิบัติจริงได้ การปฏิบัติจริงก็จะนำไปสู่การสร้างความเชื่อมั่นศรัทธา ความเชื่อมั่นศรัทธาของบัณฑิตของเราก็จะนำไปสู่การพัฒนาประเทศที่สมดุลและยั่งยืน นิสิตนักศึกษาที่เดินบนเส้นทางนี้แหละครับ คือความหวังของประชาชนและประเทศชาติที่เขารอคอย เขารอคอยแบบนี้มานานมากแล้วนะครับ จนกระทั่งเขากำลังจะเสียชีวิตอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นผมขออนุญาตย้ำกับอาจารย์นะครับ ว่าโครงการรากแก้วที่กำลังทำงานกับเรานี้ จึงไม่ใช่เรื่องของการไปทำค่ายในความหมายทั่วไป ผมไม่ได้บอกว่าค่ายไม่ดี แต่ค่ายดีไม่พอ เพราะปัญหาของเราวันนี้มันใหญ่กว่าการ ฝึกจิตใจแค่แต่เพียงเพียงอาสาสมัครเป็นครั้งคราว วันนี้ประเทศของเราต้องการคนที่มีจิตสำนึกที่ออกไปรับผิดชอบและแก้ไขปัญหาในพื้นที่จริง นี่คือสิ่งที่ประเทศของเราต้องการ เพราะฉะนั้นมูลนิธิรากแก้วที่ออกมาทำโครงการนี้ ด้วยการสนับสนุนของรัฐบาลเนี่ยไม่ใช่เราไปเป็นลูกน้องรัฐบาล นะครับเรากำลังทำภารกิจของชาติบ้านเมืองของเรา ที่ เราอยากเห็นการเปลี่ยนแปลงคือเอาคนที่มีความรู้ที่จบจากมหาวิทยาลัยแล้วออกไปทำงานกับชาวบ้านไปใช้ชีวิตเหมือนกับชาวบ้าน เช่นจบจากมหาวิทยาลัยเกษตรก็ออกไปเป็นเกษตรกรไม่ใช่เป็นบริษัทเป็นเจ้าหน้าที่วิเคราะห์การเกษตรของบริษัท เพราะวันนี้มหาวิทยาลัยเกษตร คณะเกษตรของมหาวิทยาลัยในประเทศไทยร้อยละเก้าสิบผลิตบัณฑิตเพื่อไปเป็นพนักงานบริษัททางด้านการเกษตร แต่ไม่ได้ไปพัฒนาระบบการเกษตรและเกษตรกรของชาติบ้านเมืองของเรา เพราะฉะนั้นตรงนี้ รากแก้ว จึงตั้งใจและมองเห็นปัญหานี้ และคิดว่าวิธีที่ดีที่สุดไม่ต้องไป บ่นกับใคร แต่มาลงมือทำงานกับมหาวิทยาลัย เพื่อที่ทำให้เราสร้างบัณฑิตของเราที่มีทั้งความรู้ทักษะปฏิบัติและมีจิตสำนึกต่อส่วนรวมที่จะทำงานในอย่างที่ผมได้อธิบายไปแล้วนะครับนี่คือสิ่งที่ เราตั้งใจว่าเราจะทำ ทั้งหมดนี้เป็นภารกิจและความรับผิดชอบของสถาบันการศึกษาและนิสิตนักศึกษานะครับ ก็คือเรามีสามส่วนเรามีมหาวิทยาลัยเรามีอาจารย์ และเรามีนิสิตนักศึกษา และเรามีประชาชน เป็นศูนย์กลาง ผมอยากขออนุญาตใช้เวลานิดหนึ่งครับพื้นที่ภาคกลางเนี่ย เป็นพื้นที่พิเศษ ไม่เหมือนกับภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคใต้ เพราะพื้นที่ภาคกลางเป็นพื้นที่ที่เป็นตัวแทนประเทศไทยจริงๆอีสานเนี่ยมีแต่ความยากจนเป็นส่วนใหญ่ ภาคใต้ก็เป็นความยากจนเป็นส่วนใหญ่ภาคเหนือก็เป็นความยากจนเป็นส่วนใหญ่ แต่ภาคกลางเป็นพื้นที่ที่มีความยากจน แล้วก็ไม่ยากจนแต่ยังไม่รวย แล้วก็มีพวกรวย แล้วเห็นแก่ตัวรวยแบบไม่รับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อม ซึ่งเป็นปัญหาของประเทศจริงๆเพราะฉะนั้นพื้นที่ภาคกลางนี้เนี่ยจึงเป็นตัวแทน ของปัญหาประเทศ ทั้งหมดที่ผมพูดเนี่ยมหาวิทยาลัยของเราที่มาทั้งหมดเจ็ดสิบกว่าแห่งเนี่ยนะครับ อาจารย์ไม่ต้องทำทุกเรื่องเพราะไม่เหมือนกัน มหาวิทยาลัยแต่ละแห่งมีความพร้อมไม่เหมือนกันเราไม่ต้องทำเรื่องเดียวกันเหมือนกันทุกเรื่อง ความแตกต่างของมหาวิทยาลัยที่เรามาตรงนี้บวกกับความแตกต่างความหลากหลายของปัญหาในภาคกลางตรงนี้ต่างหากเป็นความท้าทายที่เราจะจัดการ เพราะฉะนั้นบางมหาวิทยาลัยอาจจะมีความชำนาญเรื่องการแก้ไขปัญหาความยากจนจริงๆของชาวบ้านที่อยู่ระดับล่าง เขายังไม่รอดเลยหนี้สินเยอะมากจะหลุดจากหนี้อย่างไรชีวิตรอดอย่างไร มีกินได้ยังไง มหาลัยไหนพร้อมในเรื่องนี้ก็ทำในพื้นที่นั้น มหาลัยบางแห่งบอกว่าโอ้ย ผมเก่งเรื่อง ชาวบ้านเขาทำการเกษตรเป็นแล้วชาวบ้านเขาค้าขายเป็นแล้วแต่ค้าขายให้มีกำไรมากขึ้นทำเกษตรให้มีผลผลิตมากขึ้นขายผลผลิตทางการเกษตรให้ได้ราคามากขึ้นทำอย่างไรให้คุณภาพของผลผลิตสูงขึ้น เขายังทำไม่เป็นแต่มหาลัยของเราทำเป็นอาจารย์ก็ช่วยกลุ่มนี้อันนี้เป็นกลุ่มกลาง กลุ่มข้างบน เราจะเอาสิ่งเหล่านั้นเอาเทคโนโลยีขั้นสูงมาใช้เช่น ที่นครปฐมเลี้ยงหมูแล้ว แต่ทำไมเราให้ญี่ปุ่นไปเลี้ยงเป็นหมูคุโรบุตะ ทำไมเรามีหมูคุโรบุตะเองไม่ได้ หรือว่าอาจารย์เกษตรกำแพงแสนทำไม่เป็นผมไม่เชื่อทำเป็นแต่ทำไมไม่ทำผมไม่ได้คิดครับ ตรงไปตรงมา ทำไม มหาวิทยาลัยมหิดล ไม่เอา แลบการวิเคราะห์ขั้นสูง ไปสร้าง อาหารที่เป็น functional food ที่เกิดขึ้นจาก ผลผลิตทางการเกษตรเบื้องต้น เช่น ผมเอาผักคะน้า มา แล้วก็ สกัดสารบางอย่างในคะน้า แล้วไปผสมกับขึ้นช่าย แล้วไปผสมกับโหระพาผสมกันในสัดส่วนที่ถูกต้องแล้วออกมาเป็น สารอาหารที่ ช่วยให้ความดันในเม็ดเลือดของผมในเลือดของผมลดลง อันนี้ที่วิทยาลัยชุมชนทำไม่ได้หรอกครับ แต่มหาวิทยาลัยมหิดลทำได้จุฬาต้องทำได้ อาจารย์นึกออกไหมครับนี่คือขั้นสูง ซึ่งเราต้องการแบบนี้ ในขั้นสูงเนี่ยอาจารย์ทราบไหมครับว่าประเทศญี่ปุ่นผมไป ดูงานมาเมื่อไม่ไม่กี่วันมานี้เองเมื่อสองเดือนที่ผ่านมานี้เอง มหาวิทยาลัยสุกุบะ โจทย์ที่ใหญ่ที่สุดของเขาคือสร้าง functional food เพราะเขาบอกว่า food ปกติ มูลค่าถูกเกินไปคนญี่ปุ่นทำไม่ได้ถ้าทำแล้วไม่มีแรงงานพอเพราะผลผลิตราคาถูกเกินไปเขาต้องทำอาหารที่มีมูลค่าสูง เขาก็เลยจะทำเฉพาะที่เป็น functional food อ่ะผมเอาโจทย์ง่ายขึ้นไปอีกเกษตรกำแพงแสน ช่วย ให้ชาวบ้านแถบพุทธมณฑล ปลูกแตงโมเป็นรูปหัวใจขายวันวาเลนไทน์ได้ไหม วันนี้ปลูกแตงโมเป็นรูปหัวใจได้นะครับ แล้วเราก็จะขายลูกละห้าร้อยบาทเพราะแตงโมนี้เป็นรูปหัวใจ ตอนนี้มุสลิมกำลังอยู่ในถือศีลอดเดือนรอมฎอน คณะเกษตรกำแพงแสน ปลูกมะละกอให้เป็นรูปพระจันทร์เสี้ยวได้ไหม แล้วทำให้คนมุสลิมมีความรู้สึกว่าโอ้โห มหาวิทยาลัยเกษตรได้เอาใจใส่ทางวัฒนธรรมของชีวิตคนมุสลิมขนาดนี้ แล้วเขาจะไม่รู้สึกรักมหาวิทยาลัยเกษตรและรักประเทศไทยได้ยังไง สิ่งเหล่านี้ทำได้ไหมครับอาจารย์ครับ กรุณาปลูกมะละกอให้เป็นพระจันทร์เสี้ยว แล้วเราจะไปปลูก ผมจะเอาไปปลูกเองที่นราธิวาส อาจารย์ทำให้ผมหน่อยสิครับ อาจารย์บอกผมไม่ได้คิดอาจารย์กนก แต่ตอนนี้อาจารย์มีโจทย์แล้วนะครับ ถ้าอย่างนี้สิ่งที่อาจารย์ทำไม่ได้เพิ่มมูลค่าให้กับมะละกอเท่านั้น แต่สิ่งที่อาจารย์ทำมะละกอพระจันทร์เสี้ยว มันเป็นมะละกอที่รักษาแผ่นดินไทยไม่ให้แตกแยกนะครับ มันใหญ่ขนาดไหนอาจารย์ เพราะฉะนั้นเรื่องที่เรากำลังทำตรงนี้จึงไม่ใช่เรื่องเล็กนะครับอาจารย์ เป็นเรื่องที่ใหญ่มาก และก็พื้นที่ภาคกลางเป็นตัวอย่างที่ดีมากของประเทศไทย และผมเชื่อว่าถ้ามหาวิทยาลัยที่นั่งอยู่ในห้องนี้ทำไม่ได้ ผมคิดว่าเราก็ควรจะไปตายกันเลยนะครับ เพราะว่าชีวิตนี้ไม่มีความหวังอีกแล้ว หมดอนาคต เพราะว่ามหาลัยที่นั่งอยู่ตรงนี้ทำไม่ได้ก็ผมไม่เหลืออะไรครับนายอำเภอ ผมว่าท่านกับผมเนี่ยลาออกแล้วก็จบดีกว่านะครับอาจารย์ แล้วเราก็ตัวใครตัวมันแล้วท่านนายอำเภอ ท่านอยู่ก็ไม่ได้เป็นผู้ว่าหรอกครับ เพราะบ้านเมืองมันพังก่อน ไม่ได้เป็นหรอกครับ อย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นอาจารย์ครับ มหาวิทยาลัยแต่ละแห่งไม่จำเป็นต้องทำเหมือนกันนะครับ ผมย้ำ ท่านไม่พร้อม มีความพร้อมไม่เหมือนกัน มีความถนัดไม่เหมือนกัน ไม่ได้เป็นปัญหาเลย เพราะแต่ละส่วนมันมีค่าในตัวของมันเอง ในขณะที่เราทำ functional food โดยจุฬากับมหิดล และคนที่ไม่มีจะกินจะทำไงครับ ให้มันไม่มีกินต่อไปอย่างนั้นหรือ ถ้าอย่างนั้นเขาก็มาเผามะละกอพระจันทร์เสี้ยวของอาจารย์ที่กำแพงแสน เพราะบ้านเมืองมันไม่เป็นธรรม ผมยังไม่มีจะกินเลย อาจารย์กำแพงแสนเนี่ย มันไปทำพระจันทร์เสี้ยวมะละกอ แต่ผมเนี่ยปลูกมะละกอยังไม่ขึ้นเลย ในน้ำกร่อยที่พุทธมณฑล และผมอยากจะรู้ว่ากำแพงแสนเนี่ย เกษตรเนี่ยจะตอบผมว่ายังไง อาจารย์นึกออกไหมครับ เราทิ้งใครไม่ได้ เราทิ้งคนจนไม่ได้ แต่เราต้องทำให้คนจนดีขึ้น เราทิ้งชนชั้นกลางไม่ได้ เราต้องทำให้คนชั้นกลางดีขึ้น เราทิ้งคนที่มีโอกาสจะรวย ไม่ให้เขารวยไม่ได้ ต้องทำให้เขารวยด้วย นี่คือความหลากหลายที่สำคัญมาก ที่โครงการรากแก้วอยากจะร่วมมือ เพื่อให้เกิดการนำปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ และทำให้ประเทศชาติของเราเกิดการเปลี่ยนแปลงที่เป็นธรรมสมดุลและเป็นเลิศ ถ้าเราทำอย่างนี้ทั้งหมดของทั้งหมดประชาชนคือศูนย์กลาง คนที่ได้ประโยชน์คือประชาชนเท่านั้นเอง เราตั้งมหาวิทยาลัยในประเทศไทยไม่ใช่เพื่อนักศึกษาไม่ใช่เพื่ออาจารย์เท่านั้น แต่สุดท้ายเราหวังว่าประชาชนจะได้ประโยชน์ ชุมชนและพื้นที่ของประเทศคือบริบทจริงของการพัฒนา คือบริบทจริงของการนำความรู้ไปใช้ให้เกิดความเป็นจริง เพราะฉะนั้นปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงจึงเป็นทั้งหลักการทั้งกระบวนการและวิธีการของการแก้ไขปัญหา เพื่อสร้างสังคมที่สมดุลเป็นธรรมเป็นเลิศยั่งยืนเจริญก้าวหน้า นี่คือสิ่งที่ผมอยากให้อาจารย์ได้เข้าใจ และทั้งหมดตรงนี้จะนำไปสู่การปฏิบัติอย่างไร อันนั้นคืองานที่เดี๋ยวท่านจำเริญกับทีมก็จะขึ้นมาแล้วเราจะเริ่มนับหนึ่งอย่างไร อาจารย์อย่าเพิ่งคิดว่าทั้งหมดเราจะทำอันนี้ได้ในโครงการเดียวนะครับ ไม่หรอกครับ เดินเป็นสเต็ป ท่านจำเริญบอกแล้วพระเจ้าอยู่รับสั่งว่าทำให้อย่างเป็นขั้นเป็นตอน ทำไปด้วยความอดทน ทำไปด้วยใช้หลักวิชา แล้วตรงนั้นก็จะนำไปสู่ความสำเร็จของเรานะครับ เพราะฉะนั้นผมก็อยากจะขออนุญาตเรียนอาจารย์ว่าวันนี้ประชาชนคนไทยในภาคกลาง อยากเห็นมหาวิทยาลัย คือพวกเราที่อยู่ในห้องนี้ และก็นิสิตนักศึกษาของเรา เป็นคนบุกเบิกเส้นทางใหม่ ให้กับอนาคตของภาคกลาง ด้วยหลักการกระบวนการและวิธีการของปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง นี่คือสิ่งที่ประชาชนเขาคาดหวัง วันนี้ประเทศไทยของเรามีคนที่มีความรู้มีความเชี่ยวชาญมีความคิดเยอะมาก แต่ประเทศไทยขาดอย่างเดียวครับ ขาดคนลงมือทำ เรามีคนรู้เยอะนะครับ แต่เรามีคนลงมือทำน้อยนะครับ ถ้าจะให้ยืนยันอันนี้ เดี๋ยวท่านถามนายอำเภอว่าจริงหรือไม่จริง ประชุมนี่พูดกันหมด แต่เวลาทำไม่เห็นหน้าเลยนะครับ เห็นนายอำเภอกับปลัดอยู่สองคนนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ครับ ผมอยากเห็นมูลนิธิรากแก้วอยากเห็นอาจารย์มหาวิทยาลัยนักศึกษาของเราลงไปปฏิบัติ สิ่งที่ขาดแคลนผู้ปฏิบัตินี้เป็นอันตรายมากกับบ้านเมืองของเรา เพราะปัญหาจะไม่ได้รับการแก้ไข ถ้าไม่มีคนลงไปปฏิบัติ แก้ไขปัญหาจริงๆนะครับ อาจารย์ฟังผมแล้วอาจจะมีความรู้สึกว่าโอ้โห ถ้าเชื่อตามที่อาจารย์กนกบอกเนี่ย มันดีจริงๆ แต่ทำไมเราเพิ่งมาทำวันนี้ล่ะครับ ผมบอกอาจารย์เลยนะครับวันที่ดีที่สุดที่จะนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาสู่การปฏิบัติ คือเมื่อสามสิบปีที่แล้วตอนที่พระเจ้าอยู่หัวรับสั่งครั้งแรก แต่ตอนนั้นไม่มีใครรู้เรื่อง และไม่มีใครสนใจไม่มีใครใส่ใจจริงๆอันนั้นก็ไม่ว่ากัน แต่วันที่ดีรองลงมาที่จะเริ่มปฏิบัติปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงคือวันนี้ครับอาจารย์ครับ วันที่ดีรองลงมาคือวันนี้ เราไม่สามารถทำในวันที่ดีที่สุดได้ เราก็ทำในวันที่ดีรองที่สุดได้คือการเริ่มต้นทำตั้งแต่วันนี้ และเดี๋ยวนี้ ถ้าเราทำอย่างนั้น ผมคิดว่าความหวังของประชาชน ก็จะเป็นจริง อนาคตของชาติบ้านเมืองของเราก็จะเกิดขึ้น แล้ววันนั้นประเทศไทยไม่ต้องมาโหวตเพื่อจะออก exit จากอาเซียน เหมือนกับ Brexit นะครับเพราะไม่แน่นะครับถ้าไม่มีอย่างไม่มีปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอาเซียนก็จะมีไทย exit ผมบอกไว้ล่วงหน้าเลยนะครับอีกห้าสิบปี นะครับมหาลัยมหิดลอันนี้บันทึกไว้เขียนไว้เลยอาจารย์กนกคาดการไว้ว่า ในปีพศ สองพันหกร้อยหนึ่ง ถ้าเราไม่นำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาปฏิบัติอย่างเป็นจริงเป็นจังในระดับอาเซียน สถานการณ์ Brexit ที่เกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ก็จะเกิดขึ้นในอาเซียนของเรา ผมเชื่อว่าเราไม่อยากเห็นแบบนั้น อาจารย์ครับทั้งหมดที่เราพูดมานี้ต้องไปปฏิบัตินะครับแต่การจะปฏิบัตินั้นต้องใช้ความอดทนเยอะมาก เพราะฉะนั้นขอให้อาจารย์พยายามเพิ่มพูนความรักกับบ้านเมืองของเราความรักกับประชาชนของเรา อย่าสิ้นหวังกับประชาชนของเรา และอย่าสิ้นศรัทธากับชาติและอนาคตของบ้านเมืองของเรา เพราะถ้าอาจารย์หมดความรัก หมดความหวัง สิ้นศรัทธาเมื่อไหร่ เราจบครับ เพราะฉะนั้นอดทนไว้นะครับ ประคองความรักประคองความหวังและประคองความศรัทธาไว้ให้สูง แล้วเราจะเดินไปสู่เป้าหมาย ที่สมดุลยั่งยืนเจริญก้าวหน้าด้วยหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ร่วมกับมูลนิธิรากแก้วขอบคุณครับ
ขอบคุณท่านอาจารย์กนกมากนะคะ เดี๋ยวขอเรียนเชิญท่านจำเริญนะคะ มอบของที่ระลึกเป็นการขอบคุณท่านอาจารย์กนกสักนิดนึงค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ เชิญทีเลยค่ะ